ไม่ดีนะมันจะ <laughs> โอ้แกที่นอนในรถสิบล้อใต้รถไอ้หกล้อเนี่ย
เออ
ก็เก็บไว้ดีนะเป็นอนุรักษ์อนุสรณ์อนุสรณ์
ไม่รู้จะเก็บได้ไหมเขาให้ล้านสองไหมเฮ้ย
อุ้ย
อันไหน
ผ่านหุ้มเพื่อนนั่น
ผ้าห่มผืนนั้นไงที่
บ่
เออ
พื้นไหนเลย
พี่น้ำเฮานอนกอดอยู่เสมอเนี่ย
ไอ้ เอาสิซะเดี๋ยวฉันจะไปขายผ้าห่มใส่เนี่ยให้เจ้า
เออเอาวะเอาวะไปให้เจ้าเลยคอยเอาสองแสนพี่น้องฝากกันนี่
เอาอีหลีติเลย
เออ
ครับที่พี่น้องประมูลมาล้านสองมา
คันพี่น้องซื้อเออคันพี่น้องมาซื้อแม่ติ้งค้าขายสิใส่เนี่ยให้พ่อเสี่ยวนี่
ล้านหนึ่งให้พ่อมอดเลย ล้านหนึ่งเอาเอาอีพี่น้องกี่กีตามาเป็นพยาน ผืนนี้ถ้าพี่น้องวางมาจริงเพราะว่าประมูลแล้วผ้าห่มผืนแดงน่ะ
โอ้ยน้ำตาจะไหล
ผ้าห่มผืนแดงตอนนี้
ล้านหนึ่งให้พ่อมอดเลย
ให้พ่อมอดเลย
ใส่นี่ให้พ่อมอดเลยเอา
นะครับเพราะว่า
เมื่อกี้คือว่าให้บักพ่อมอด
เอากระเป๋าครับ
<laughs> ไอ้เจ้าอย่ามาขัดนะ
แต่แต่ว่าสองแสนมีคนเอา
พ่อมอด
ก็เลยมาห้าแสนหกแสนเจ็ดแสนแล้วเดี๋ยวนี้มาล้านสอง คืนนี้ถ้าล้านสองประมูลให้ขมอดล้านหนึ่งเลยเอา
อ่า
อ่า
เอาขอฟังเขาถามหญิงขอนะพี่น้องเลยเอา
สาธุมันจะหมด
อ่า
อ่าเป็นพ่ออะไร
นี่หมดสินอีหลีกัน
ถ้าคนที่บอกว่าจะช่วยพี่มอดนะครับแล้วอยากได้ผ้าห่มเอา
เอามาล้านสอง
พยุทธยอมสละให้เพื่อนเอา
พ่อยุทธเอาสองแสนให้พ่อมอดไปเลยหนึ่งล้าน
สองแสน เออ
สาธุอ่ะ
แล้วแสนหนึ่งให้อุ๋งอิงอีกเอา
เออคนละแสนเอาสัตว์
เออคนละแสนเขาอุ๋งอิงแต่ว่าให้พ่อมอดหนึ่งล้านเลยเอา
กับพ่อยุทธเอา เออ
ร้านเลย
ตัวท่านเห็นแบบห้องพื้นนี่ไปเลย
โอมอุ๋งอิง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 เพียง
เออ
สาธุ
ไอ้นี่พี่น้องสัญญาใจพี่กีตาร์
เอา
เออ
เด็กพอ
ไม่
พอพออุ๋งอิงก็น้ำนี่ถ้าถ้าพี่น้องประมูลมาล้านสองอันที่ที่ว่าสิให้น่ะ
คนลูกเลย เอาว่าว่าไว้ ให้องค์หญิงแสนหนึ่งพ่อยุทธเอาแสนหนึ่ง
ถ้าพูดจริงนะอุ๋งอิงแสนหนึ่งพยุทธกับแม่จริงเอาแสนหนึ่งล้านหนึ่งให้พ่อมอดเลยเอา
ข่อยคือคนลุกว่ะเนี่ย
ฮะ
โอเค stand up เลย
คนรู้อีหลีพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุขคนค่ะ ขอบคุณในหลายๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะที่เป็นกำลังใจให้กันค่ะทักทายกันแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์ใต้คลิปเป็นกำลังใจคอมเมนต์ใต้โพสต์ทางเพจเป็นกำลังใจนะคะขอบคุณด้วยหัวใจอีหลีค่ะแล้วกับผู้ที่โทรมาเติมแรงใจบางท่านบางสายอาจจะรับบ่ทันหรือว่าบ่ได้รับต้องขอโทษขออภัยหลายๆแล้วก็ท่านที่แอดไลน์เนาะทักไลน์มาโทรไลน์มาหรือว่าทักแชทในเพจมามาเติมแรงใจให้กันขอบคุณหลายๆค่ะสืบเนื่องมาจากสาวน้ำยืนถูกแอบอ้างโดยการมีการเปิด Facebook ปลอมขึ้นมาแล้วก็เฮ็ดเสมือนหนึ่งว่า อ่าเฟซนั่นคือฝีมือของสาวน้ำยืนเฮ็ดโดยการสื่อให้คนอื่นเห็น เป็นประมาณว่าเป็นเฮา อ่าไปเอาหลักฐานเอาแชทอีหยังที่มาแสดงตัวตนให้คนได้เห็นว่า เป็นผู้นี้ล่ะเป็นเจ้าของเฟซนี่จังซี่เนาะก็ถือว่า ก็ถือว่าถูกแอบอ้างที่สาวน้ำยืนเองก็จุกพอสมควรพี่น้องบ่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เมื่อคืนก็จนได้ออกมาไลฟ์สดประมาณช่วงห้าทุ่มกว่าๆไปหาเที่ยงคืนนี่ล่ะนะคะพี่น้องลองไปฟังใน ในไลฟ์มื้อคืนก็ได้เนาะแล้วก็หรือว่าไปอ่านในเพจก็ได้หากผู้ใด หากผู้ใดปะติดปะต่อเรื่องบ่ทันได้เนาะในคลิปนี้นะคะ แต่ก็ขอบคุณทุกกำลังใจอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ พอดีเบิ่งหันก็ไปเห็นคลิปช่องมังกรอีสานนะคะ ขอบคุณพ่อใหญ่คำผานกับน้องนางน้อยเนาะ ขอบคุณที่อ่าเว้าข่าวคราวถึงถึงเรื่องที่เกิดขึ้นกับสาวน้ำยืนนะคะกะเราก็เติมแรงใจมานำจังซี่เนาะ มีเวลามีโอกาสก็จะไปขอคำแนะนำอยู่เด้อ อันพ่อใหญ่คำผานเนาะ จริงๆเพิ่นเป็นน้องนั่นล่ะ แต่ว่าด้วยประสบการณ์ของการเฮ็ดข่าวเกี่ยวกับอ่าหมอร้องหมอลำเนี่ยต้องยกให้เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเก่งด้านนี้ สาวน้ำยืนนี่จะบ่ถนัดนะคะพี่น้อง มีเวลาก็อาจจะได้ไปขอคำแนะนำต่างๆอยู่จังซี่นะคะก็ขอบคุณได้หลายที่เติมแรงใจมา คือสาวน้ำยืนจะถนัดแบบว่าถ้าให้ไปทำข่าวแบบแบบเป็นถ่ายคลิปไปเลยแล้วบรรยายไปเลย เป็นสถานการณ์สดสถานการณ์จริง อันแบบนี้สิถืกคิงหลาย เหมือนสาวน้ำยืนตามไปถ่ายวงหมอลำนั่นล่ะพี่น้อง แต่ด้วยข้อจำกัดได้หลายอย่างเฮ็ดให้เฮาบ่ไหวเฮาก็กำลังหันมาที่จะเว้าข่าวคราวเกี่ยวกับหมอร้องหมอลำแทนจังซี่นะคะก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณด้วยหัวใจอีหลีนะคะ ทุกกำลังใจที่ส่งมาบ่แม่นสิดังบ่พ่อใหญ่คำผานบัดตานี้มีโอกาสได้ออกช่องมังกรอีสานแหม <laughs> โอ้ยเนาะขอบคุณหลายๆนะคะเดี๋ยวขอบคุณทุกกำลังใจทุกคนนั่นล่ะนะคะ ดีใจพี่น้องคะคนฮักหลายๆค่ะ คนบ่ฮักก็สร้างเขาเถาะคือว่าเนาะแต่ว่าพอดีได้เบิ่งคลิปเจ้าของอ่าที่เพิ่นเอาไปเฮ็ดข่าว สาวน้ำยืนกะไปเห็นคลิปเพิ่นอีกคลิปนึงได้บัดตานี้เป็นคลิปผ้าห่มแดงนั่นอุ้ยก็เลยว่านี่เว้าข่าวนี่นำก่อนหน้าเห็นบ่ช่วงเวลาที่เฮาโดนกระทำน่ะบางสิ่งบางอย่างเฮาก็เลยบ่ได้ไปเบิ่งช่องพ่อยุทธเลยเนาะนี่ล่ะต้นคลิปที่สาวน้ำยืนขออนุญาตพ่อยุทธเด้อค่ะเด้อที่ถ่ายเปิดคลิปเพิ่นแล้วก็ถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งต้นคลิปน่ะนะคะบ่ได้โหลดคลิปมาแต่ว่าเปิดแล้วใส่มือถือนี่ล่ะถ่ายมาต้นต้นคลิปเรื่องผ้าห่มแดงในตำนานของอีหล่าอุ๋งอิ๋งพี่น้องเว้ามาแล้วก็นี่ล่ะพี่น้องค่ะ เห็นแม่นบ่ผู้ใดก็ได้เห็นอีหล่านอนใต้ท้องรถแม่นบ่ใต้ท้องรถบัสแล้วห่มผ้าห่มที่พ่อยุทธแม่ติ่งเอาให้ห่มผ้าห่มแดงผืนนั่นซึ่ง เอฟ ซี ขอประมูลกับพ่อยุทธเนี่ยเริ่มต้นมาตั้งแต่หลักหมื่นหลักแสนแสนสองแสนห้าแสนก็แล้วหกแสนก็แล้วพ่อยุทธบ่ขายยืนยันจังได้ก็บ่ขายแต่บัดตานี้มีคนว่าสิให้ถึงหนึ่งล้านสองแสนพ่อยุทธว่าจักสิรักษาไว้ได้บ่ด้วยความที่พี่คำมวลเนาะคำมอสนะคะคำมอสพรขุนเดชก็คือเซียวพอเซียวของพ่อยุทธนี่ล่ะนะคะก็คืออ้ายเล่าเนาะอ้ายเล่าก็มีความเดือดร้อนคือว่านั่นล่ะนะคะตามที่เฮาได้ติดตามเรื่องราวมีหนี้มีสินมีภาระเฮ็ดให้ต้องหวนคืนวงการกลืนน้ำลายเจ้าของจากที่ลงจากวงเสียงอีสานว่าจะบ่บ่ไปวงใด อ่า แต่ความจำเป็นมันบีบบังคับเฮ็ดให้เพิ่นต้องมาขอขึ้นมาขออยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เรื่องราวต่างๆเหล่านี้เพิ่นก็มีหนี้มีสิน อ่า จำนองที่นาหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง พ่อยุทธก็เลยว่าผ้าห่มแดงผืนนี้ที่เขาขอประมูลเนี่ยตอนนี้มีราคาสูงถึง หนึ่งล้านสองแสนบาท ถ้าเขาบ่ตั๋วถ้าเขาเว้าจริง คนที่ขอประมูลนี่ จนบอกให้อ่าไอ้คำม่วนนะคะ ว่าให้ท่องคาถาอีหลาอุ๋งอิ๋งให้สาธุเอา ว่าถ้าแม่นอีหลีเนี่ย ให้มีโอกาส เพราะว่าพ่อยุทธน่ะ ถ้าหนึ่งล้านสองแสนจริงพ่อยุทธจะให้ไอ้คำม่วน พี่คำมอสเนี่ยนะคะ หนึ่งล้านบาทเพื่อไปใส่หนี้ ให้สาธุให้ท่องคาถาอีหลาอุ๋งอิ๋งเอาเลยว่าซั่นนะคะ ไอ้คำม่วนก็เฮ็ดตามเลยนะ มันก็บ่แน่เด้พี่น้องอีหยังก็เกิดขึ้นได้ในซุมื้อนี้สิ่งที่เฮาบ่คาดคิดมันเกิดขึ้นได้ สิ่งที่เฮาบ่เคยเห็นมันก็ยังเกิดขึ้นแม่นบ่คะพี่น้อง เพราะฉะนั้นอยากให้เป็นจริงอยู่ค่ะพี่น้อง อยากให้ผู้เพิ่นที่บอกว่าจะประมูลผ้าห่มผืนนี้หนึ่งล้านสองแสนบาท สาวน้ำยืนเชื่อว่าเพิ่นก็สิฮักอีหล่าอุ๋งอิ๋งแฮง เงินหนึ่งล้านสองแสนบาทบ่แม่นเงินน้อยๆพี่น้อง เพิ่นสิเอามาซื้อผ้าห่มผืนนี้เก็บไว้น่ะ มันมีค่าต่อจิตใจแฮงขนาดใดน่ะนะ เพราะฉะนั้นการที่ถ้าเกิดผ้าห่มต้องเปลี่ยนมือไปอยู่ในมือของเพิ่นก็เชื่อว่ามือของผู้นั้นเป็นมือของคนที่รักอุ๋งอิ๋งมาก และรักด้วยใจบริสุทธิ์ และเป็นมือของผู้ให้ โดยเฉพาะตอนนี้กำลังจะให้ชีวิตกับอ้ายคำม่วนเลยนะคะ ถ้าเงินหนึ่งล้านไปใช้หนี้ให้อ้ายคำม่วนได้นี่สิเกิดหยังขึ้นพี่น้อง เหมือนชีวิตนี่ไอ้คำม่วนนี่ เกิดใหม่เลยได้ค่ะพี่น้อง แล้วพ่อยุทธบอกว่าพ่อยุทธก็จะแบ่งให้อีหลาอีกแสนหนึ่ง เจ้าของก็จะเอาแสนเดียวกับแม่ติ๋งนะจะเอาแค่แสนเดียว ที่แรกเพิ่นว่าจะเอาสองแสนให้พ่อยุทธแม่นบ่บัดนี้พ่อยุทธก็เลยว่าเอ้าให้อีหลาอุ๋งอิ๋งนำเลยแสนหนึ่งพ่อยุทธก็เอาแสนหนึ่งกับแม่ติ๋งนี่ป๊าดพี่น้องคะผ้าห่มในตำนานผ้าห่มอีหลาอุ๋งอิ๋งที่ห่มอยู่ใต้ท้องรถบัสในมือที่อีหลาอยู่ในวงที่มือที่ยังลำบากมือที่ที่เฮาเห็นนี่ไงพี่น้องนี่ไงเป็นจุดที่ว่าเป็นหยังเฮาคือพากันฮักอีหลาอุ๋งอิ๋งแท้มันเริ่มต้นอาจจะมาจากความลือโตนกะแม่นพี่น้อง แต่เขาที่เขาเป็นเขาไง อุ๋งอิ๋งเป็นอุ๋งอิ๋งที่เป็นคนง่ายๆ อีหยังก็ได้ เป็นคนง่ายๆ เป็นคน เป็นคนแบบใสซื่อเป็นเด็กน้อยบ้านๆอยู่ง่ายกินง่ายนอนง่ายเฮ็ดจั่งใดก็ได้นอนใต้ท้องรถบัสก็ได้ห่มผ้าห่มผืนน้อยๆได้บ่ได้โอดครวญบ่ได้คิดว่าเจ้าของลำบากเนี่ยค่ะพี่น้องมองนี่เนี่ยเฮาเห็นจุดนี้ไงถึงจากมื้อนั้นฮอดมื้อนี้ตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งแบบบ่เคยเป็นมาก่อนสาวน้ำยืนก็บ่เคยเป็นสาวน้ำยืนอยู่ในวงการจัดรายการวิทยุสัมภาษณ์นักร้องมานับร้อยนับพันคนไล่มาตั้งแต่พูนรุ่นใดสิริพรอำไพพงษ์ไม้ภิรมย์พรต่ายอรไทยมนแคนแก่นคูณไผ่พงศธรไผ่ละอีกฝนธนสุนทรมนต์สิทธิ์คำสร้อยเกษมพลคมสันดำรงวงทองไผอีกเยอะแห้งเขียวดวงสดใสแดงจิตรกรศักดิ์ภูเวียงอาจารย์เฉลิมพลมาลาคำพิติกดอกรักดวงมาลาเอมอภัสราไผอีกพี่น้องหลายแห้งคือสัมภาษณ์มาหมดแล้วไปงานไปเจอกันมาหมดแล้วหลายยังไล่บ่ทันเบิดดอกพี่น้องแต่สาวน้ำยืนก็บ่เคยติดสอยห้อยตามผู้ใดทออีหล่าอุ๋งอิ๋งแบบนี้นี่ไงพี่น้องคะเพราะเขาเป็นแบบนี้และกำลังจะสร้างสิ่งมหัศจรรย์ให้เกิดขึ้นอีกบ่นี่พี่น้องถ้าเกิดขึ้นจริงนะโอ้จะแม่นสิสาธุนำจะแม่นสิอนุโมทนาบุญนำแบบสาธุนำไอ้คำคำมวลนำนะคะชีวิตไอ้คำมวลเนี่ยจะได้ปานเกิดใหม่เลยพี่น้องเอ๋ยถ้าแม่นผ้าห่มแดงผืนนั้นจะมีมูลค่าถึงหนึ่งล้านสองแสนนะคะเว้ามาก็ยังขนลุกนำเล่าอยู่นี่ถ้ามันเป็นจริงได้อีหลีนี่เนาะพี่น้องเอ้ยนะสาวน้ำยืนนี่สิแบบสาธุนำได้หลายเลยนะคะสาธุเด้ออีหล่าอุ๋งอิ๋งเอ้ยให้ให้เบิ่งแยงให้บุญบารมีของอีหล่าซอยพ่อเพิ่นเด้อซอยพ่อคำมวลเพิ่นสำเร็จเด้อนะคะป้าดพี่น้องเอ้ยเว้าสู่กันฟังนะคะข่าวนี้เนี่ยสืบเนื่องมาจากพอดีไปเห็นพ่อใหญ่คำผานเนาะช่องมังกรอีสานเพิ่นเว้าถึงสาวน้ำยืนแล้วเพิ่นก็เฮ็ดข่าวอีกข่าวนึงน่ะที่เกี่ยวกับผ้าห่มแดงก็มาเว้านำเพิ่นซะเถาะพี่น้องเอ้ยขอติดซอยห้อยตามเว้าข่าวนำแน่เด้อพ่อใหญ่คำผานเอ้ยอันใดมันดีมื้อใดว่างๆสิไปขอคำแนะนำอีหลีอยู่ดอกเพราะว่าบ่เก่งเรื่องนี้อีหลีพี่น้องต้องยอมรับนะคะก็ค่อยเฮ็ดไปเนาะทุกคนไม่มีใครเก่งเก่งมาตั้งแต่เกิดทุกคนต้องอาศัยการฝึกฝนนะคะถึงแม้ว่าจะอายุหลายก็บ่ได้แปลว่าคนเก่งเด้พี่น้องก็ต้องฝึกคือกันนะคะเพราะฉะนั้นฝากพี่น้องติดตามเป็นแรงใจส่วนเรื่องราวที่เกิดขึ้นสาวน้ำยืนเชื่อว่าจะพาเราไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิมเสมออย่างน้อยๆอย่างน้อยๆอ่ามื้อนี้ได้ออกช่องมังกรอีสานแล้วว่าพี่น้องเอ้ยซึ่ง <laughs> ดีใจ ดีใจว่าบ่แม่นบ่แม่นเอื้อยสิดังบ่ว่าตานี้พ่อใหญ่คำผานเอ้ย เอื้อยได้ออกช่องเจ้าว่าแม่นเอื้อยสิดังบ่ว่าตานี้โอ้ยเนาะเอาเอาขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องขอบคุณทุกแรงใจที่มาเป็นแรงใจให้กันเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ เดี๋ยวสาวน้ำยืนอ่านแชทตอบแชทรับสายพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆอยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ